วันนี้เราจะมาดูวิธีทำหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองครับ สูตรชุมแพ ที่มีหน่อไม้อร่อย ไม่ว่าจะเป็นหน่อฮวกหรือหน่อโจด หน่อไม้ปอกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาสับครับ หน่อไม้ที่สับเราจะเลือกเอาที่อ่อนๆครับแข็งๆไม่เอา ไม่อร่อย เมื่อสับหน่อไม้เสร็จแล้วก็นำมาล้างครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เราก็มาบีบมาคั้น ใส่เกลือใส่ข้าวสาร แล้วก็บรรจุลงขวด ก็จะกลายเป็นหน่อไม้ส้ม ที่แสนอร่อย สูตรคืออย่าใส่เกลือมาก เดี๋ยวมันจะไม่ส้ม และ เมื่อนำหน่อไม้มาใหม่ๆ อย่าเก็บหน่อไม้ไว้ค้างคืนรีบทำเลย มันจะแข็ง ใส่เกลือมากมันจะ ไม่ส้ม มันจะกลายเป็นหน่อไม้ธรรมดา ไม่กลายเป็นหน่อไม้ส้ม